สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะกับมิติคู่ตอนนี้เป็นด่าน 17 นะเพื่อนๆนะก็จัดให้แบบต่อเนื่องแล้วกันนะครับ สิ่งที่ต้องนำไปก็คือกำไลสายฟ้านะกำไลสายฟ้านะครับ เดี๋ยวนำไปแล้วใช้ยังไงกดยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ส่วนอีกคนนึง เอาต้าน damage ไปก็ได้นะจริงๆนะลองดูแล้วกันในวิธีของผมนะวิธีของผมนี่แหละ ว่ามันเล่นยังไงเอาระดับไหนดี 1.5 ล้านจะผ่านไหม 1.5 ล้าน แต่ถ้าเอาชัวร์เอาคะแนนนั่นเพื่อนนะ ผมเอาชัวร์เอาผ่านก่อนนะ มันขอเป็นระดับทั่วไปแล้วกันนะครับ แบบเอาผ่านนะ ผมยังไม่ได้เอาคะแนน เดี๋ยวเล่นเอาคะแนนเดี๋ยวผมค่อยมารีเล่นใหม่แล้วกันนะครับไป ลุยกันต่อแล้วกัน เพื่อจะได้รู้วิธีก่อนนะครับเพื่อนๆนะ คนที่เอากำไลสายฟ้ามานะครับ ก็ต้องบินขึ้นด้านบน ขึ้นไปอยู่ด้านบนนี้นะครับนะ ไอ้บนเขียวอะไรเนี่ย ส่วนคนนี้อีกคนนึงก็พยายามอยู่ตรงกลางนะครับ พยายามอยู่ตรงกลางกลางแมป เพราะกำไลสายฟ้ามันจะปาด ตัวบอสได้ แล้วก็โล่มันก็จะหายเดี๋ยวนะครับ ผมขอ หามุมบินแป๊บหนึ่ง ถ้าบินไป ลม โอ้โห ลมมัน เดี๋ยว ต้องไปหามุมบินยอมเสีย turn นะ ช่างมัน ยอมเสีย turn ไปก่อนเพื่อน ส่วนบอสตีไม่แรงนะด่านนี้ ชิวไป กดข้ามไปเลยก็ได้ไม่ต้องยิงมัน อ่ะ ผมกดบินนะ มาบินตรงนี้ดีกว่าง่ายกว่า โอ้ลมอะไรขนาดนั้น อ่ะยิงแบบนี้บินแค่นี้พอมั้ง อ่ะน่าจะสวยนะหรือเปล่า อ่ะ แล้วก็ ต้าน damage ไปแล้วกันอ่ะ ไม่ต้องยิงก่อนก็ได้นะเพราะบอสมัน เขาเรียกอะไร มันยิงไม่ได้เนี่ยลองดูนะเดี๋ยวผมกดกำไลนะ เดี๋ยวผมลองกดกำไล เนี่ยยังโล่มันจะหายนะครับ แล้วก็ยิงได้เลยพอโล่หายนะครับ เฮ้ย แม่นเหลือเกินกับหัวเพื่อนเนี่ย <laughs> เห็นไหม กับบอสนะไม่แม่น ปึ๊บ อ่ะ ส่วนถามว่าคนด้านล่างเนี่ยผม ว่าตั้งป้อมได้เลยนะ ด้านบนก็ ตั้งได้นะ แต่ผมขอยิงก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งไปกดกำไรก่อนนะเพื่อนๆนะเก็บไว้ใช้ตอนที่บอสมันมีโล่นะถ้าบอสไม่มีโล่ไม่ต้องไปใช้มันนะครับ บอสไม่มีโล่ไม่ต้องไปใช้มัน สวย สวยเนี่ย จริงๆอ๋อคนด้านล่างอ่ะเอาไอ้นั้นมาเพื่อนๆเอากำไรคิมาคนหนึ่งหรือคนยิงแรงสุดอ่ะเอากำไรคิมานะครับ เอากำไรคิมานะ แล้วก็ อยู่ด้านล่างส่วนคนยิงเบาอ่ะเอาไอเนี่ยกำไรสายฟ้าเนี่ยมานะ เนี่ยบอสมีโล่แล้ว เหมือนเดิมเราก็ต้องกดกำไรสายฟ้า ให้ โล่บอสมันหายไปนะครับ แค่นี้แหละครับเล่นวนไป เนี่ยถ้าคนด้านล่างเขาเอากำไรคิมาเขาจะได้ซัดเต็มที่นะถ้าคนยิงแรงอ่ะให้อยู่ด้านล่าง เนี่ยหนีเหรอ มันหนีเพื่อนๆ เอาไงดีอ่ะ กี่ช่องอ่ะ6 7 7ช่องได้มั้ง นะ จังหวะนี้กันไว้ก่อนเผื่อโดนเพื่อน1 2ยิงไปครับ7ช่อง โดนไหม โอเคนี่แหละครับ ขอแม่นๆนิดนึงนะคนที่อยู่ด้านล่างนะ ถ้าแม่นทุกอย่างจบ และถ้าบอสไปอยู่ตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าเดี๋ยวกำไรมันจะกดไม่ได้นะ กำไรมันจะกดไม่ได้ ก็ต้องรอให้บอสเปลี่ยนสถานที่อยู่ นะ ให้บอสไปอยู่ตรงอื่นเดี๋ยว แต่บอสตีไม่แรงครับตีไม่แรง7ช่อง ยิงไหมครับ ปึ๊บลงหัวเลยไหมโอ้ไม่โดนนะนัดนี้ไม่โดน ลมน้อยไปนิดนึงถ้ายิงแรงกว่านี้นิดนึงสวยเลย มาเราก็ต้องซัดบอสไปรัวๆครับจังหวะที่บอสไม่มีโล่แบบนี้เราอย่าคิดมากเลยครับยิงไปอย่างเดียวนะครับ บอสเหลือ27เปอร์แล้ว นี่ครับบอสมันตีไม่แรงนะ ป๊าบตี บอสมีโล่ยัง บอสยังไม่มีโล่นะโอเค ก็7ช่อง โดนไหม ติดคิมาด้วยแล้วโดนไหมไม่โดนอีกแล้ว วอสนะ ดังนั้นคนที่อยู่ด้านล่างต้องแม่นนะ แม่นมากๆด้วย ครับเอากำไรขี้มาแล้วก็แม่นมากๆเพราะบอสเนี่ยถ้าบอสมันขึ้นมาอยู่ด้านบนแบบนี้มันก็ยิงยากแหละ มา แล้วถ้าบอสมาอยู่ตรงนี้เดี๋ยวคอยดูมีโล่ยัง โล่ของข้านี่มาแล้วจะบอกว่าจังหวะนี้ก็ ไม่ต้องไปทำอะไรครับกดข้ามไปเลย เพราะมันไปอยู่ตรงไหนมันก็มีโล่อยู่ดีอ่ะ ต้องให้บอสขยับเปลี่ยนพื้นที่โอเคสวย นี่แหละพอบอสลงล่างแบบนี้สวยเลย สวยเลยเพื่อนๆดูครับพอบอสลงล่างแล้วเราก็ นี่โซโล่ได้เลยก็หลุดแล้ว ขยับตัวนิดๆหน่อยๆลมพัดเข้านะ จะโดนไหมเนี่ยหมายถึงโดนหัวเพื่อนไหม เปิบหัวบอสไหมโอ้โหสวยจัด บอสตายแล้วนะครับโอเคนะเพื่อนนะก็วิธีเล่นด่าน17นะครับก็ลองไปเลือกตาม BP ตามพลังของเพื่อนๆเองแล้วกันนะครับว่า เหมาะกับ BP เท่าไหร่แต่ผมเน้นเอาผ่านก่อนนะเพื่อจะได้รู้วิธีการเล่นนะครับนะพอรู้วิธีการเล่นแล้วเดี๋ยวต่อไปเราค่อยไปอัพเรื่องคะแนนแล้วกันนะครับนะสำหรับด่าน17ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้ามีเทคนิคดีๆอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับนะเพราะว่าด่านบางด่านมันมีร้อยพันวิธีในการเล่นนะครับแต่ละคนเล่นไม่เหมือนกันโอเคนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ